และก็ต้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jasmine Studio ช่องสาระความรู้และความบันเทิง ที่จะเสิร์ฟให้สำหรับท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้ ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับ ชายที่ข้ามเวลามาในปี 2027 และถ้าหากเราจะพูดถึงเรื่องราวของนักเดินทางข้ามเวลานะครับท่านผู้ชม ก็มักจะเคยถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ บนหน้าประวัติศาสตร์ โดยการอ้างอิงข้อมูลที่มีเรื่องเล่ามากมาย ที่ได้ทำการถูกเผยแพร่อยู่ในบนโลกอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับ และโดยส่วนใหญ่นักเดินทางข้ามเวลาเหล่านั้น มักจะไม่ค่อยปรากฏหรือมีหลักฐานที่ชัดเจนเท่าไหร่ ว่าเขาสามารถทำอย่างนั้นได้จริงหรือไม่ หรือยังไม่เคยมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่า โลกในอนาคตที่พวกเขาเคยเดินทางไปนั้น มันเป็นอย่างไรกันแน่นั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ในอีกแง่มุมของโลกโซเชียลนั้น ก็เคยมีหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น และก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์หรือยังคงเป็นปริศนา อยู่มากมายจนถึงณปัจจุบันนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับ ดังเช่นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ที่เป็นกระแสโด่งดังในแอปที่มีชื่อว่า TikTok ในบัญชีผู้ใช้ที่แปลมาจากภาษาสเปนว่า ผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ซึ่งเขาได้ทำการอ้างว่าเขาได้ทำการข้ามเวลามา และมาติดอยู่ในปี 2027 ได้ และจากจำนวนคลิปวิดีโอที่มากมายในบัญชี TikTok ของเขา ล้วนแสดงให้เห็นถึงโลกที่เขาอ้างว่าเป็นอนาคต และไม่เหลือใครอยู่เลยแม้แต่คนเดียวนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้หมายความว่าผู้คนได้หายไปจากโลกนี้นานแล้ว เพราะไฟฟ้ายังมีใช้ และน้ำประปายังไหลเป็นปกติ และรวมไปถึงอินเทอร์เน็ตก็ยังใช้การได้อยู่นั่นเองครับ และดูเหมือนว่าผู้คนเพิ่งจะหายไปกระทันหัน หลังจากที่เขาเพิ่งรู้สึกตัวนั่นเองครับท่านผู้ชม ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ได้เกิดขึ้นครั้งแรกในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ในปี 2021 โดยเกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งในประเทศสเปน ซึ่งเขาได้ทำการโพสต์คลิปลงใน TikTok และเขาก็ได้กล่าวลงไปในคลิปว่า เขาได้ทำการตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง โดยที่ตัวเขาจดจำอะไรก่อนหน้านั้นไม่ได้เลย และไม่รู้แม้กระทั่งชื่อหรือเรื่องราวต่างๆของตัวเอง และหลังจากที่เขาได้ทำการเดินออกมาจากโรงพยาบาลแห่งนั้น เขาก็เดินออกมาสำรวจพื้นที่รอบๆ แต่กลับไม่พบเจอใครหรือแม้กระทั่งสัตว์ต่างๆ ก็ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวนั่นเองครับ และจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็ได้รู้ตัวเองอีกทีว่า เขาได้มาอยู่ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ในปี 2027 นั่นเองครับ และซึ่งแน่นอนครับว่าหลังจากที่เขาได้ทำการอัปโหลดคลิปลงไปในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า TikTok ก็ได้กระแสตอบรับที่ดีมาก และก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องราวที่สุดจะเหลือเชื่อนี้อย่างมากมาย จนทำให้คลิปแรกของเขาที่ได้ทำการลงไปนั้น มียอดคนดูถึง 9 ล้านครั้งเลยนั่นเองครับ ซึ่งแต่ละคลิปของเขาก็จะเป็นสถานที่สำคัญต่างๆ และทุกๆคลิปก็จะไม่มีผู้คนหรือสิ่งมีชีวิตใด ๆ เลยนั่นเองครับ และด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผู้คนส่วนหนึ่งที่ไม่เชื่อ หรือมองว่าเรื่องเหล่านี้น่าจะเป็นเรื่องแหกตา และตั้งคำถามมากมายว่าทำไมตัวเขาที่ติดอยู่ในปี 2027 ถึงได้ทำการลงคลิป TikTok แล้วย้อนมาให้คนในปี 2021 ชมได้ล่ะ และคลิปเหล่านี้ก็สามารถถ่ายได้ตอนเช้า หรือตอนร้านใกล้ที่จะปิดได้ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด คนส่วนใหญ่มักจะอยู่ที่บ้าน จึงทำให้สถานที่ต่างๆไม่มีคน หรืออาจจะเป็นการตัดต่อที่สามารถทำให้บุคคลอื่นๆ ที่อยู่ภายในคลิป สามารถหายไปได้ด้วยเช่นกัน ก็อย่างเช่นเทคนิคต่างๆ ที่เขามักจะใช้ในภาพยนตร์นั่นเองครับผม ซึ่งคำถามเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่ามีเหตุผลพอสมควรเลยทีเดียวนั่นเองครับ แต่ถ้าหากเขาตัดต่ออย่างนั้นได้จริงๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่าคนคนนี้มี skill การตัดต่อที่เทพมากๆเลยนั่นเองครับ เพราะแต่ละคลิปของเขาโคตรที่จะเนียน หรือสมจริงมากๆ ราวกับว่าเขาได้อยู่คนเดียวจริงๆ นั่นเองครับ และด้วยเหตุนี้ก็มีคนจำนวนมาก ได้ตั้งคำถามมากมายอีกว่า ถ้าหากเขาสามารถข้ามเวลาไปได้จริงๆ แล้วทำไมตัวเขาถึงไม่ไลฟ์สด หรือแสดงตัวตนที่ชัดเจนไปเลย เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือหรือหาวิธีกลับมาในปี 2021 ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ แต่คำถามเหล่านี้ที่ผู้คนส่วนมากคาใจมาโดยตลอด ก็ไม่เคยได้รับคำตอบจากชายลึกลับคนนี้เลยนั่นเองครับ และเขาก็ยังคงอัปโหลดคลิปที่แสดงให้เห็นว่า เขาได้อยู่คนเดียวในโลกใบนี้จริงๆ และก็ยังพิสูจน์ให้คนที่มารับชมคลิปของเขา ให้เกิดความเชื่อว่าเขายังติดอยู่ในปี 2027 จริงๆ นั่นเองครับ ซึ่งแต่ละคลิปที่เขาได้ทำการไปถ่ายมานั้น ก็จะเป็นสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านตัดผม ซุปเปอร์มาร์เก็ต สถานีรถไฟใต้ดิน สนามบิน พิพิธภัณฑ์ หรือสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังต่างๆ ที่ควรที่จะมีผู้คนให้เห็นบ้าง แต่ภายในคลิปของเขากลับไม่มีใครเลยอยู่นั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้วก็ยังไม่พออีกนะครับท่านผู้ชม ภายในคลิปวิดีโอของเขา ก็ยังมีสถานที่ที่ไม่ง่ายที่จะเข้าไป เช่น ภายในสโมสรฟุตบอล หรือภายในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลชื่อดัง หรือแม้การขึ้นไปบนรถดับเพลิงและรถตำรวจ ซึ่งเรื่องเหล่านี้คนปกติทั่วไปไม่สามารถทำอย่างนั้นได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้ว เขาก็ยังสามารถเอารถหรูหรือรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆ ออกมาขับได้อย่างสบายใจได้อีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมากๆจริงๆเลยนั่นเองครับ และนอกจากนั้นแล้วในหลายๆคลิปวิดีโอของเขาที่ได้ทำการอัปโหลดลงไป ก็มักจะเป็นการรับจากคำท้าทายของผู้ติดตามของเขา ว่าต้องการเห็นเขาไปถ่ายคลิปที่ไหน และจะให้เขาพิสูจน์ด้วยวิธีอะไรทั้งสิ้นนั่นเองครับ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวของเขามักจะสร้างความกังขาให้กับชาวเน็ตได้ในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะการโพสต์คลิปกลับมายังในโลกของปี 2021 และด้วยเหตุนี้เขาจึงได้กล่าวไปในคลิปของเขาว่า เขาสามารถเชื่อมต่อกับคนในโลก 2021 ได้ในบางเรื่อง และเขาก็ยังบอกอีกว่า เขายังสามารถพิสูจน์ด้วยการส่งสิ่งของบางอย่าง ให้กลับไปในปี 2021 ได้ด้วย โดยการที่เขาจะนำสิ่งของต่างๆ ไปวางไว้ตามที่สาธารณะ และก็จะบอกพิกัดให้คนอื่นไปเก็บนั่นเองครับ และดูเหมือนว่าหลังจากที่เขาได้โพสต์คลิปเรื่องของการนำของจากปี 2027 ไปวางแอบไว้ในสถานที่ต่างๆนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะมีผู้คนไปพบเจอสิ่งของที่เขาได้ทำการซ่อนไว้จริงๆ จึงทำให้เรื่องราวของเขาดูน่าสนใจไปใหญ่ และเป็นกระแสที่โด่งดังมากณตอนนี้นั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ไม่ว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นจริงหรือไม่ แต่ชายลึกลับคนนี้ก็สามารถสร้างกระแส และมีคนติดตามเขาได้มากถึง 3.1 ล้านคน และมียอดไลค์คลิปทั้งหมดมากกว่า 17.8 ล้าน ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 3 เดือนเท่านั้นเองครับ จึงถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่แปลกใหม่ และสามารถสร้างความน่าสงสัยให้กับผู้คนที่เข้ามารับชม ได้มีความสุขสนุก และมีความตื่นเต้นจริงๆ นั่นเองครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆของชายลึกลับคนนี้ ที่อ้างว่าเขาสามารถข้ามเวลาไปในอนาคตได้นั่นเองครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับข้อมูลเหล่านี้ ยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ และสุดท้ายนี้ถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้ หรืออยากจะดู part ต่อไป ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้แก่ช่อง Jasmine Studio ด้วยนะครับ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่สำหรับ part หน้า บ๊ายบายครับ ผมจุกกู